เฮียปลดหนี้ได้ภายใน
จริงๆมัน2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
ครับ
ปลดหนี้68 ล้าน
ใช่ครับ
โอเคผมไม่รู้ว่าความเป็นไปได้ในการที่จะ ทำโรงงานกระจกหรือว่าอลูมิเนียมเนี่ยเฮีย งานอาจจะเยอะมั้งลูกค้าอาจจะเยอะมั้งเขาอาจจะปลดหนี้ได้ประมาณนี้ไหมความน่าจะเป็นมันเป็นไปได้ไหม
ไม่น่าเป็นไปได้คือของอะทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าขายหน้าร้านกำไรน้อย หน้าร้านเลี้ยงตัวมันเองได้ในสายอาชีพเดียวกับผมทุกคนก็ว่าเฮียยงเฮียเก่งเนาะ มีลูกค้าเยอะเราทำงานความซื่อสัตย์ตามที่พระอาจารย์ว่าให้มีความซื่อสัตย์อย่าเอาแพงให้พออยู่ได้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ปักต่อปัก
มันเข้ามาเองนะ
เข้ามาเอง
มันเข้ามาเอง
จริงๆ
เฮียผมอันนี้ถามผมว่าเฮียเชื่อในตัวพระอาจารย์หรือว่าไงหรือว่าสิ่งที่
ผมเชื่อมันนะค่อนข้างเชื่อมัน
เชื่อมั่นเลย
ครับที่จริงอ่ะตัวพระอาจารย์เองอ่ะเป็นพระที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวแล้วก็ไม่เคยอวดอ้างถ้ามีโอกาส มาสนทนาธรรมกับท่านน่ะ ท่านคำสอนท่านอาจจะดีไม่รู้นะผมก็ว่าคำสอนท่านน่ะ สั้นๆง่ายๆภาษาหลักชาวบ้านเข้าใจง่ายๆไม่มีอะไรลึกซึ้งแบบลึกเกินน่ะ แต่ของท่านใช้ภาษาพื้นๆบ้านๆเข้าใจง่าย อย่างเงี้ย
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมและเฮียยง
ลองดู
ลอง มาที่จังหวัดสุรินทร์ฮะที่วัดนี้วัดป่าธรรมานุสรณ์
ครับ ใช่ครับ
ลองมาถามหาพระอาจารย์แคดู
ลองดู
ลองมาศึกษาอายุพรรษาท่านอายุท่านอาจจะน้อย
น้อย
แต่เอาจริงๆนะท่านไม่ธรรมดาจริงๆผมมาเจอตัวเองอันนี้ตอนแรกผมไม่อยากจะพูดออกรายการเพราะกลัวว่าจะพูดเวอร์ไปหรือเปล่าหรือว่าอะไรเปล่าผมเจอตัวเอง เมื่อวานที่ได้สัมภาษณ์พระอาจารย์เฮียยง
ครับ
แล้วก็พอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บพระอาจารย์เป่าทองให้
เอาพูดถึงเป่าทองผมนอกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ
ฮะ
เพื่อนผมเป็นคนหนึ่งครับ มี3 คน
ครับ
เป่าที่บ้านผมไม่ใช่เป่าเราตบทองเข้าตัวเลย คนหนึ่งตบทองเข้าไปเอ็กซเรย์แผ่นทองอยู่ในนี้ อีกคนหนึ่ง ตบทองตรงนี้
ฮะ
โผล่ไปโผล่อยู่ข้างหลัง
เอาจริงบางทีเราอาจจะพูดได้ไม่มากนะเฮียยงเนอะ
มันพูดเข้าใจแต่ว่า
เดี๋ยวคนเนี่ยบางทีเขาอาจจะมองว่าเอ้ยอวดอุตริหรือเปล่าแต่ว่าคุณผู้ชมลองมาฮะ
ลองดู
เราพูดได้กันแค่นี้
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็พูดได้ประมาณนี้
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่รับรู้ได้คือคนที่มาเนี่ยจากชีวิตที่โอเคอาจจะเคยติดขัดแต่พอมาเจอพระอาจารย์แคร์แล้วชีวิตดีขึ้นดีขึ้นเราเลยอยากจะบอกต่อไม่แน่ถ้าคุณผู้ชมมีบุญสัมพันธ์อาจจะได้มาที่วัดแห่งนี้ก็ได้
ลองมาดู
อาจจะได้เจอพระอาจารย์แคร์ก็ได้วันนี้ขอบคุณเฮียยงมากนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี